สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่พี่จ๋าพี่พี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะพี่พี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะ เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปทุกเบอร์เลยนะจ๊ะพี่ทุกเบอร์เลยนะอ่าทุกคลิปน่าจะมีเบอร์โทรหนูค่ะพี่มาจะพี่องค์แรกพี่จ๋าหลวงพ่อทวดเนื้อว่านจะพี่องค์นี้องค์เล็กนะหน้าตักเพียบนะ สามนิ้วพี่ กว้างสามสูงสี่พี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่นะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพี่กว้างสามสูงสี่พี่นะคะสวยงามมากนะสวยงามมากพี่นะคะขายตามสภาพที่ได้มานะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านเจ็ดร้อยบาทจ้ะอาสร้อยไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรพี่นะ นะคะ เป็นกระดูกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะพี่นะขายตามสภาพนะขายตามสภาพพี่เส้นนี้ หนึ่งพัน บาทพอจ้ะพี่เส้นนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะเก่าสวยพี่ภาพไม่ชัดรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะ พี่ไลน์โทรหาหนูนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเวลาหมุนหมุนอย่างนี้พี่นะคะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่สำหรับสร้อยเส้นนี้นะนะคะพี่ ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรพี่นะเนื้อขาวนวลสวยงามมากพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ พี่จ๋าพักกิ่ง ซูมแป๊บหนึ่ง เป็นพักกิ่งเนื้อไม่กระพัดนะพี่นะอยู่ในกรอบพี่หกร้อยบาทพอจ้ะ อ่ารายการนี้หกร้อยบาทพี่นะขายพร้อมกรอบเลยพี่หกร้อยบาทนะส่วนรายการนี้พี่สวยงามเช่นกันจ้ะเป็นพักกิ่งนะ กิ่งอะไรเอ่ยกิ่งปรเวศนะปรเวศปะ ปอ นะคะพี่ปวเรศหรืออะไรสักอย่างพี่นะคะรอจุดห้านะอ่ะองค์นี้ก็หกร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพระอยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะพี่นะ ส่วนรายการที่เป็นชินราชพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้า ชินราชอินโดจีนนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ กรอบพลาสติกก็อาจจะมีรอยขูดขีดบ้างนะพี่นะเพราะว่าเป็นของเก่าของเก็บสะสมนะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดพ่อทบวัดชนแดนพี่ความยาวของตะกรุดนะ อยู่ที่ประมาณห้านิ้วพี่ดอกนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ พี่ดูความเก่านะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนลายธงชาติพี่นะคะ หัวท้ายนะคะ ตามภาพเลยพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นมีดพี่ความยาวของมีดนะพี่นะ ประมาณห้านิ้วครึ่งๆพี่นะคะ มีรอยจานหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ ตรงด้ามตรงปอกก็มีรอยจานหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ มีจะเป็นทรงขุดว่านหลวงพ่อเดิมพี่เล่มนี้แปดร้อยบาทพอจ้ะ นะคะเล่มนี้แปดร้อยบาทพี่จ๋ามีพศเขียนบอกด้วยนะสองสี่แปดสองพี่นะคะ เก่าสวยพี่นะคะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมเล่มเล่มเล็กนะพี่นะประมาณห้านิ้วหน่อยๆพี่นะคะ ขายตามสภาพเลยนะพี่นะรายการนี้นะ แปดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขพี่ หกร้อยบาทพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะเป็นตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขจ้ะส่วนรายการนี้ประหลัดขิก ไม่ทราบว่าเป็นที่ใดเนื้ออะไรไม้อะไรไม่รู้ที่พี่นะคะ ไม่รู้ที่นะนะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ แล้วไม่ทราบว่ามีตัวอะไรเกาะอยู่ด้านบนด้วยพี่นะคะดูเอาเองนะจ๊ะ ส่วนตัวได้มาสภาพนี้จ้ะไม่ทราบจริงๆเลยพี่นะคะ ขายตามสภาพนะพี่นะขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะเหมือนตอกอะไรสักอย่างพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนะคะพี่ ปลายทางห้าสิบบาทพี่ ประหลัดขิก อันนี้ไม่รู้ว่าเป็น ตะกรุดหรือว่าอะไรพี่นะอันนี้หกร้อยบาทพี่นะคะ พี่ดูความกรอบด้านในพี่นะคะ ได้มาแบบนี้พี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะลูกสะกดหลวงปู่สุขพี่นะคะหกร้อยบาทนะมีรอยจานพี่นะคะ มีรอยจานด้วยพี่นะคะ หกร้อยบาทพี่ลูกสะกดหลวงปู่สุขอันนี้เป็นลูกสะกดเนื้อเมกสิทธิ์พี่ อยู่ในกรอบนะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ได้เริ่มเก่าหมดเลยพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นสิ่งจ้ะพี่กรอบเงินเนาะกรอบเงินพี่นะคะ สิ่งสวยงามมากพี่นะคะกรอบเงินพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทพอจ้ะ รายการนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทพี่เก่าสวยอย่างนี้เลยนะอ่ะตัวนี้เช่นกันพี่ กรอบเงินเช่นกันพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกันพี่ปิดคู่ได้นะพี่นะลดได้นิดหน่อยพี่นะคะปิดเดี่ยวก็ได้พี่ปิดคู่ก็ได้พี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ส่วนตัวนี้พี่เริ่มกรอบ ตัวนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทพอจ้ะ ตัวนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีมีรอยจานด้วยนะจ๊ะพี่มีรอยจานด้วยนะตอนพี่ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทจ้ะ มาจ้ะพี่องค์นี้พี่หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน อ่ารายการนี้สวยงามมากพี่นะคะห้าร้อยบาทนะ อี พี นี้สดๆร้อนๆพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญที่หนึ่งนะได้มาสองเหรียญจากคุณลูกค้าปิดเหรียญหนึ่งเหรียญสองแจ้งได้เหรียญสองก็ด้านหลังมีรอยจานห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะด้านในแม่ค้าไม่ทราบเป็นเนื้ออะไรนะคะคุณลูกค้าจ๋า สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดยังไงโทรหาหนูนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์หลวงพ่อเดิมองค์นี้พี่สวยงามมากพี่จ๋าเป็นกรอบเงินนะเป็นกรอบเงินหนูให้ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ รายการนี้หนูให้ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทพี่ปลายทางห้าสิบบาท สวยงามมากพี่สวยจริงๆพี่ดูกรอบเงินนะพี่ดูความกรอบของกรอบจ้ะพี่นะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทพี่ปลายทางห้าสิบบาท พี่จ๋าปู่สุดวัดกาหลง องค์นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะส่วนรายการนี้เป็นปู่เอี่ยมปู่เอี่ยมก็ห้าร้อยบาทพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกกันน้ำให้พร้อมนะพี่นะได้มาในราคาไม่แพงมากพอที่จะจับต้องได้หรืออ่าคุณลูกค้าก็จับต้องได้นะพี่นะรายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพี่เป็นอ่าหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยพี่วัดโกสิตารามหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งด้านหลังจะมีสีพึ่งสีเขียวด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายของท่านพี่หกอ่าขอโทษจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะองค์นี้ห้าร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าพระหน้าปก เป็นพระหน้าปกด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้พี่นะคะองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะคุณลูกค้าพี่จ๋าปากน้ำปากน้ำองค์นี้หกร้อยบาทนะจ๊ะ สวยงามมากพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้าหลวงพ่อโสธรพี่เป็นรูปหล่อนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะสอง สี่สามศูนย์พี่ด้วยความที่เก่ามองยากนิดนึงนะพี่นะพลาสติกก็เก่ามีรอยบ้างนะพี่นะธรรมดานะถ้าเกิดรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอตามแม่ค้าไม่ทันนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์จากพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ เป็นปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะ ปิดตาชีโบพิมพ์กบพี่เก่าสวยจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่อ่าหลวงพ่อจงพี่หลวงพ่อจงนะนะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะคุณลูกค้าปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่พี่ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่เป็นพระงั่งนะนะคะ อีปือหรืองั่งไม่รู้ไม่มั่นใจพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะด้านหลังมียันใต้ฐานจะเป็นก้นอดดินไทยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะ ได้มาสภาพนี้จ้ะสวยงามมาก อารายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่พระง่างตาแดงๆนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เหรียญชินราชจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋าอาจารย์ฟั่นห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นเริ่มกรอบเก่านะพี่นะขายตามสภาพนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าที่น่ารักนะห้าร้อยบาทจ้ะพระพรหมปูดูเนื้อสีทองพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ ห้าร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทเหรียญจอบพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ไม่รู้ว่าจอบเล็กจอบใหญ่พี่ขาขายตามสภาพนะองค์นี้ห้าร้อยบาทจะพี่จ๋าเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะมีเหรียญจอบแล้วก็ต้องมีรูปหล่อจะพี่ได้มาคู่กันนะองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อเงินองค์นี้สวยงามมากแม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรพี่พี่ดูคราบความเก่าขององค์พระองค์นี้นะพี่พี่ดูคราบคราบความเก่าพี่สวยงามมากพี่นะ ไม่รู้ว่าพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ สวยงามมากพี่ห้าร้อยบาทพี่อาลีลาพี่ลีลาองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ พี่จ๋าท่ากระดานไม่ทราบพิมพ์พี่ สวยงามมากพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรเนื้ออะไรพี่หนูสวยงามจริงๆพี่เป็นพระท่ากระดานนะพี่นะแปดร้อยบาทพอจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจากพี่เป็นพระท่ากระดานนะโอเคไหมจ้าคุณลูกค้าจากคุณลูกค้าที่น่ารักนะคุณลูกค้าสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์คุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ้าศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้า อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า